やったら言ってくんな。別にぬる気しやしねえけどよ。天才戦ケンカ。
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Bleach Brave Souls กันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะครับ Dream Slayer Channel นะครับผมก็วันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์การรีวิวตัวละครนั่นเองครับผมวันนี้ก็อยู่ในตัวของคิริจินนะครับผมเทนชิโร่นั่นเองครับผมซึ่งเป็นยมทูตสังกัดหน่วยศูนย์นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับน่าจะเป็นอาจารย์สอนของป้าอุโนฮานะนั่นเองครับผมซึ่งเทนจิโร่นี่เป็นตัวที่สอนวิชาการแพทย์ให้กับป้าอุโนฮานะนั่นเองครับผมเราไปดู status พื้นฐานกันเลยครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับเทนชิโร่นะเป็นยมทูตสังกัดหน่วยศูนย์นะครับผมเป็นผู้สังหารยมทูตนะ มีค่า SP อยู่ที่ 798 นะครับผมก็ มี skill link เป็นลด cooldown ถ้าโจมตี แรง 12% นะครับผม โอเคครับแล้วก็ skill ของซึ่งเทนจิโร่นี่เป็นตัวตีใกล้นะครับผมเป็นตัวตี skill ระยะใกล้นะครับ แล้วก็มีสถานะติด อัมพาตด้วยครับเป็นไฟช็อตนั่นแหละ ติดอัมพาตนะครับผมแล้วก็ไอ skill ultimate นะครับสามารถ ชุบชีวิตเพื่อนด้วยนะครับผมซึ่ง skill นี้ครับจะใช้ต่อเมื่อ ใช้ก่อนเพื่อนตายนะครับ ก็คือแบบเพื่อนกำลังจะตายแบบเราถึงแล้วเราใช้ก่อนนะครับเพื่อการเพื่อนตายไม่ใช่เพื่อนตายแล้วใช้หลังนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับ skill นี้ เราไปดู skill ability กันบ้างครับมีอะไรบ้าง นี่มีเพิ่มความโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหายโจมตีแรง 20% เพิ่มถ้าไม่ตาย 40% ก็ไม่มากเท่าไหร่นะ มีเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีของยมทูตถ้าความเร็วนี่มันจะเพิ่ม อันนี้เอาไปลง co-op นี่กับเพื่อนนี่ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามันจะเพิ่มความเสียหายการโจมตี skill อีก 20% นะครับให้กับเพื่อนนะให้กับธาตุสีเดียวกันนั่นแหละเวลาเราไปลง co-op กับเพื่อนใช่ไหมมันจะยังไงต้องใช้สีเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ เราใช้ตัวนี้ไปลงนี่มีประโยชน์มากนะครับแล้วก็มีเพิ่มขอบเขตการโจมตีของใช้ skill ด้วยเนาะมีเบิ้ลโจมตีโอเค เพิ่มสถานะผิดปกติก็คือติดไฟช็อตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก5วิเลยนะ โอ้มีหลบทั้ง2ครั้งอ่ะก็คือการตาย2ครั้งเลย เวลาเลือดแบบใกล้จะตายมันหลบได้2ครั้งเลยนะ มันถือว่าตัวที่โกงนะครับตัวนี้แบบเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยครับตัวอวยตัวหนึ่งอ่ะแต่หายากมากจริงกว่าจะได้มันโอ้โห บอกเลยหมดเยอะ อ่ะเหมือนเดิมครับผมวันนี้เราก็จะไปรีวิวกับการดันน้ำหอมโซโล่นะ เพราะว่าไปเล่นกับเพื่อนน่าจะนานหน่อย ของที่ผมใส่ก็ไม่มีอะไรมากครับผมหาได้ง่ายๆเลยเนี่ยตาหน่วยศูนย์ พยาชูกำลังเนี่ยเราก็เปิดแบบเอาไปรวมเอา3ดาวรวมกันก็น่าจะได้ง่ายๆแล้วแหละไอ้หมวกนี่ก็หาได้อย่างทั่วไปนะยังไม่มีอะไรที่ใส่แบบดีๆจริงๆส่วน skill link ผมก็จะใส่ไปเนี่ยลด cooldown โจมตี 12% อันนี้เพื่อนๆก็หา orb ดีๆเลยดูเพราะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูพลังกาย 40 เน้นเลือด เราจะตี20โอเค เราไปเลยเอาเดี๋ยวเพื่อนติดไปเลยละ ไปแบบ เต็มอีก เดี๋ยวขอขายแป๊บหนึ่ง หมอ โอเคละไป ก็เราจะไปลง co-op เหมือนเดิมลงน้ำหอมแบบโซโล่เหมือนเดิมสีฟ้าโอเค Nightmare เลยนะ ผมรีวิวนี่คือลง Nightmare อย่างเดียวเลย โอเค ไป สำหรับตัวพวกที่ใช้ skill แบบระยะใกล้นี่มัน auto แทบจะไม่ได้เลยครับผม 100% นะตัวที่ auto นำ auto ได้น่าจะเป็นพวก ตีไกลครับผม พวกตีระยะไกลเป็นหลักนะแบบตีปกติระยะไกลหรือพวกใช้ skill เป็นหลักระยะไกล ตัวนี้ผมจะเล่นเองนะ ผสมกันไปดู skill มัน มันจะใช้ออกเป็นน้ำนะเพราะว่า น่า <laughs> จะใช้ตามเรื่องแหละเพราะว่าไอ้ วังของไอ้ เทนจิโร่เนี่ยมีบ่อน้ำพุร้อนที่สามารถชุบชีวิตแบบไม่ใช่ชุบชีวิตเลยรักษาบาดแผลและฟื้นฟูพลังวิญญาณได้นะครับ ถือว่าเทนจิโร่นี่เป็นตัวแบบ เป็นอาจารย์ของป้าอุโนะนะ คนสอนวิชาแพทย์ให้กับป้าอุโนะนะเองเลย เด็กเก่าเลยดูทรงผมมันคุ้นๆนะเหมือนใครวะ <laughs> ทรงผมที่โกไอ้เท่ เหมือนซูนิโอกับไอ้นั่นนะ อะไรวะไอ้ <laughs> เรื่องไอ้หนูเบล skill มันโอเคมากเลยดูดิเล่นอย่างโคตรมันมือ แต่ ตู้มันก็หมดไปแล้วแหละสำหรับเพื่อนๆที่พลาดหรือเปิดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว limited นะ เป็นตัวเฉพาะตู้ของมันเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปิดหาได้จากกาชาทั่วไปนะครับ <coughs> โอ้โหเล่นมันมาก skill มันโคตรสวย ติดสถานะอัมพาตนี่โอ้โหยังมันเลย ทบ เนี่ยมัน ขนาดสังหารไม่ตรงด้วยนะเนี่ยสังหารยมทูตนะ ไม่ได้สังหารก็ไม่เป็นไรไม่ได้ถึง 20% เลยนะไม่ได้สังหาร เฮ้ยตัวบัง โอ้โหโคตรแรงไอ้บ้าดิ โคตรเกลียดเลย เล่นมันจริงเล่นมันมากเลย skill โอ้โหดูดิ ชิบหาย งัดมาโอเค ไปกู งัดไปดิ โคตรเอา โอเค skill ที่3โหนี่แบบตัวที่เล่นระยะใกล้แบบส่วนมาก auto มันจะไม่ค่อยใช้ skill ไม่รู้เป็นไร แบบมันจะแบบมีแบบ skill cooldown นะแต่ไม่ใช้อ่ะ เข้าไปบวกเฉยๆโอ้โหงงมาก เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ แบบว่าพวกใช้ skill นี่แบบ มันเล่นยาก auto อ่ะเพราะว่ามันแบบมันจะ อะ มี skill ไม่ใช้นะวิ่งเข้าไปตีธรรมดา ก็เลยแบบ ถ้า auto ส่วนใหญ่เป็นพวกตีปกติ ตีระยะไกลเป็นหลักจะโอเค เดี๋ยวดู skill โคตรเท่ มันใช้น้ำเป็นหลักเพราะว่ามัน น่าจะอิงกับเรื่องด้วยแหละ ถือไม้อะไรนะกระบองปะ ไม่ผ่าน เอาอีกรอบแป๊ก นี่เป็นตัวดีที่มีประโยชน์มากเลยนะตัวนี้ ควรมีจริงๆครับ บอกเลย แต่ถ้าอยากสบายจริงๆครับเล่นสบายนี่ผมแนะนำเบียร์ฮุยานะสีฟ้า ก็อตจริงไปได้ทุกที่เนี่ยตัวเนี้ยเบียร์ฮุยา บัตบีก็โอเคครับเล่นมันมากเป็น2ตัวนี้แบบเล่นมันจริงมันเท่ไม่ใช่หรอ ทรงผมบัตบีนี่โหเด็กแนวสไลด์นี่เป็นนักเลงที่โกนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะผมสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูนะว่าตัวนี้แบบ อย่างจริงครับเอาไปลงกับเพื่อนนี่ยังมันเลยนะ <coughs> เป็นตัวดีที่มีประโยชน์นะครับแต่เป็นตัวที่ limited นะครับผมก็ โอเคครับผมก็คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ